3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวลุงจัดให้นะฮะแต่ก่อนอื่นรบกวนฝากกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้กันไว้ด้วยนะครับและบ้านใหญ่บ้านเขียวของเราหลังนี้ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาได้ไม่ต้องลังเลไม่ต้องรีรอในนั้นจะพบกับกูรูตัวเทพมากมายพร้อมให้คำแนะนำคุณตลอด 24 ชั่วโมงถ้าไม่เชื่อก็ลองดูละกันล่อเป้าคู่ที่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับลูตันทาวน์จะเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดในเวลา 3 ทุ่มครับโดยคู่นี้ครับแมตช์แรกที่เจอกันมาครับบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสามารถเปิดบ้านชนะลูตันทาวน์ไป 3-1 ครับและผลงาน 5 นัดล่าสุดเริ่มที่เจ้าบ้านลูตันทาวน์ครับแพ้ 3 ชนะ 1 เสมอ 1 ครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับฟอร์มดีครับในช่วงหลังชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับและวันนี้ครับลูตันทาวน์เนี่ยจะมาในแผน 3-4-2-1 โดยหน้าเป้าของเขาเป็นคนเดิมครับคาร์ลตันมอริสและตัวลุกด้านข้างแอนดอสทาวเซนจอร์แดนคลาร์กพร้อมลงสนามครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับจะมาในแผน 4-3-3 ครับและ 3 ตัวรุกของเขาเป็นโยแอนวิซ่านีออนโมบายและก็เอ็มโมโมในมุมมองส่วนตัวของลุงครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยครับเบรนท์ฟอร์ดผลงานดีกว่าครับโดยเฉพาะ 4 นัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนเนี่ยเสมอ 2 ชนะ 2 ถือว่าผลงานกระเตื้องขึ้นมาครับสำหรับทีมของโทมัสแฟรงค์ส่วนทางด้านลูตันทาวน์ครับในเกมล่าสุดเพิ่งโดนแมนซิตี้ถล่มมา 5-1 ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ชนะบอร์นมัธมาก็ตามแต่วันนี้เจอเบรนท์ฟอร์ดที่กำลังฟอร์มดีลุงว่าน่าจะต้านทานลำบากครับและวันนี้เล่นในบ้านของลูตันทาวน์ก็ตามนะฮะลุงมองว่าเบรนท์ฟอร์ดถ้าชนะก็ชนะไม่เกิน 1 ลูกครับแต่ยังไงก็ขอเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกเช่นเดิมครับวูลแฮมตันจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับในเวลา 1:30 นโดยผลงานนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับบ้านของอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนชนะครับวูลแฮมตันไป2-1 และฟอร์มณปัจจุบันของทั้ง2ทีมครับต้องบอกเลยครับวูลแฮมตันเจ้าบ้านตอนนี้ครับ5นัดที่ผ่านมาไม่ค่อยดีครับเสมอ 2 แพ้ไปถึง 3 เกมครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับเพิ่งอกหักจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาโดยการแพ้ต่อบาเยิร์นไปนะฮะโดยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเขาแพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 ครับโดยวันนี้ครับทางด้านวูฟแฮมตันเนี่ยจะมาในแผน 3-4-2-1 โดยหน้าเป้าของเขาเป็นมัตติอุสคุนยาครับและก็ตัวลุกด้านข้างเป็นบาโบซาราเบียควางยีชานพร้อมลงสนามในเกมนี้ครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับมาในแผนเดิมของเขา 4-3-3 ครับและ 3 ตัวรุกของเขายังเป็น 3 ตัวรุกที่ใช้ในเกมล่าสุดที่เจอกับบาเยิร์นครับบูกาโยซาก้าคายฮาแวตกาเบรียลมาติเนลลี่ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับต้องบอกเลยครับอาร์เซนอลเนี่ยได้พักน้อยกว่าทางด้านวูลแฮมตันแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่งเตะกลางสัปดาห์มาและเพิ่งตกรอบมาอีกด้วยแต่วูฟเองวันนี้ได้พักมาเต็มๆแต่ฟอร์มโดยรวมไม่ดีครับวันนี้น่าจะเป็นวันที่อาร์เซนอลน่าจะระบาย จากเกมที่แล้วนะครับที่แพ้ต่อบาเยิร์นมา เพราะนั้นวันนี้เพดานที่ให้มา 1.25 เนี่ยลุงมองว่าอาร์เซนอลทำได้ครับ เพราะนั้นคู่นี้ลุงขอมองไปที่อาร์เซนอลครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่ 3 ครับ เป็นบอล FA ครับ รอบรองชนะเลิศครับแมนซิตี้จะเจอกับเชลซีครับ แข่งที่สนามกลางเวมบลีย์ครับ ในเวลา 5 ทุ่ม 15 2 นัดที่คู่นี้เจอกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเชลซีหรือบ้านแมนซิตี้ต่างคนต่างเสมอด้วยกันทั้งคู่ครับ และฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านแมนซิตี้นะครับเพิ่งตกรอบมาจากแชมเปี้ยนลีกนะฮะเสมอ 2 ชนะ 3 ครับ ส่วนทางด้านเชลซีครับ เช่นเดียวกันครับ เสมอ 2 ชนะ 3 แต่ทางด้านแมนซิตี้พักมาน้อยกว่า แถมเตะในเกมล่าสุดมา 120 นาทีเต็ม โดยวันนี้ครับทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับจะมาในแผน 4-1-4-1 ครับ โดยหน้าเป้าของเขาต้องรอลุ้นครับว่าฮาแลนด์จะลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่นะฮะ และตัวด้านข้างก็จะเป็นแจ็คกิลลิตฟิลโฟเดน เควินเดอร์บอยต้องรอลุ้นครับว่าแต่ละคนที่ลุงพูดไปฟิตพอหรือไม่ ถ้าฟิตพอจะเป็นไปตามนี้ครับ ส่วนด้านเชลซีครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับ วันนี้พักมาเต็มๆ 1 สัปดาห์เต็มๆ โดยหน้าเป้าของเขายังเป็นคนเดิมครับนิโคลัสแจ็คสันแต่ตัวแบกของเชลซีตอนนี้ชั่วโมงนี้หนีไม่พ้นคนนี้ครับโคพาเมอร์พร้อมลงสนามในเกมนี้เช่นเดียวกันครับ ในมุมมองส่วนตัวของลุงครับ อย่างที่ลุงบอกไปครับว่าแมนซิตี้เนี่ยเพิ่งเตะกลางสัปดาห์มากับมาดริดเนี่ย 120 นาทีเต็ม แถมต้องโดนจุดโทษ และก็อกหักตกรอบไป และวันนี้ครับจะต้องมาเจอกับทีมสิงห์บลูอย่างเชลซีที่พักมาเต็มๆ และเวลาคู่นี้เจอกันเชลซีมักจะมีอิทธิฤทธิ์ครับ ไม่ค่อยแพ้แมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะ ลุงก็เลยมองว่าวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ครับ เพราะว่าด้วยพละกำลังเชลซีเหนือกว่าแน่นอนครับ ส่วนแผนการเล่นยังต้องยกให้เป็นเป๊ปครับ แต่วันนี้ลุงเชื่อว่าพละกำลังมีผลต่อเกมนี้ ขอมองไปที่เชลซีแล้วกันครับ พี่น้องก็จบลงไปครับกับ 3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ช่องลุงหนวดล่อเป้าครับและบ้านใหญ่บ้านเขียวของเรามีของดีอยู่ตลอดรีบๆเข้ามานะครับในนั้นจะพบกูรูตัวเทพๆมากมายพร้อมให้คำแนะนำคุณตลอด 24 ชั่วโมงขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ